ต้องอวยพรอะไรดีวะทำไมรู้สึกปีนี้เริ่มโซนขึ้นเยอะเลยนะทำตัว
มาไปกอดม่าก่อนไปกอดม่าก่อนเร็ว
มาเป่าเป่า
แล้ว
เอ๊ะ
ไม่เอา
บุ๊กถ่ายรูป
ร้อน
หน่อยถ่ายรูป
เขาถ่ายรูปอยู่
หน่อยเปรี้ยวหน่อย
เร็วเร็ว
ถ่ายรูป
ใช่
มาถ่ายรูป
ไอ้สวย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 อ่ะเก็บไว้
ให้เราอ่ะ ให้เราอ่ะ
ได้ยิ้ม
เก็บไว้เป็นที่ระทึกลูก
ทำไมไอเด็กคนนี้มันพูดเก่งเก่ง
ให้เราอ่ะนะอย่าติด
มีมองกล้องหนึ่งสองสาม
ติดการ์ตูนนะรู้เปล่า
สามสองหนึ่ง
ตั้งใจเรียนหนังสือเยอะๆ เป็นเด็กดีเป็นเด็กดีของทุกคนนะเข้าใจไหมไม่ดื้อ
สาม สองหนึ่ง โอ้ยสามสองหนึ่งแขนกินด้วยจ้ะ
กินด้วยใจกินด้วยใจ
แล้วอะไรอีกอะขอให้เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง
คิดได้ไงอะ
น่ารัก
สามสองหนึ่ง
เนาะ
ทำหน้าดีๆลูก
ทำตัวน่ารักน่ารักนะ
ลุกขึ้นหรอนี่
แล้วก็เป็นอะไรอีกนะ
ไอเพียว
เรียนหนังสือก็ตั้งใจ
รับพรด้วยสิเนี่ยรับ
ไอเพียว
แล้ว
พร
ไอเพียว
ตั้งใจเรียนนะ
ถ่ายรูปหน่อยนะ ถามเลย
สุขภาพก็แข็งแรง ไม่ตกแล้วนะต่อไปนี้
ครับครับ
นี่นี่นี่ก็ไม่ได้ตกอยู่แล้ว
นะ ปีเถอะ
อ่า สาธุ อ่ะ
อ่ะ
กราบอาม่าด้วยกราบกราบ
จะให้กลับไป
กราบตรงไหนก็ได้
กาเอากราบค่ะ
อ่ะ
โอ้
ตอบสวยๆอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
เอาอีอีอีอ่ะ
อ่าเราอีเราอีอ่ะ
มา
ไปหาเราอีป่ะ
ไปไปไป
ไอคนนี้ไม่ค่อยมีอะไร
ไป
เรียนเก่งอยู่แล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
แม่อาม่าที่รู้ใจ
ไปดู
เอามาไป
สุดที่รัก น่ารักที่สุดทั้งเหล่าอี คนดีคนเก่งไม่ดื้อไม่ซนเรียนหนังสือเก่งขยันอดทนเป็นคนที่ดีที่สุด น่ารักที่สุด
แล้วทำไมยิ้มอย่างนั้นอ่ะ ยิ้มสวยๆเลย
ก็ไม่รู้จะยิ้มทางไหนให้เนี่ย
เออ
ยิ้มโชว์ฟัน
ได้เถอะได้หนังสือเก่งๆนะครับ